สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ราชธานีอโศกของปี 2565 วันนี้ 6 ตุลาคม 2565 ค่ะ ก็พาท่านผู้ชมนะคะมาที่บริเวณชั้นล่างหุ่น00ค่ะ บริเวณที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์รวมของพวกเราเวลาฟังธรรม หรือว่าเวลามานั่งกินข้าวกันนะคะ น้ำท่วมปี 2565 นี้ก็ถือว่าทุบสถิติ 62 โดยที่ตอนนี้นะคะ ระดับน้ำนี่สูงขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ใกล้ปักแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่ามีการตัดไฟแล้ว แต่วันนี้นะคะก็มีการยกระดับของการเคลื่อนย้ายของอีกแล้วค่ะ เพราะว่าบริเวณอาสนะที่เราไว้สิ่งของนะคะ ก็คือก็มีการเทิร์นมีการยกระดับแล้ว แต่ด้วยปริมาณน้ำที่มากกว่าที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้ของที่เราเหมือนหนุนสูงขึ้น ก็ยังท่วมอยู่นะคะ ทีมงานโดยท่านสมณะมือมั่น แล้วก็ท่านสมณะด่วนดี ก็นำทีมงานนะคะมาช่วยยกสิ่งของให้สูงขึ้นอีก แล้วก็บางส่วนก็ต้องย้ายสถานที่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะคะว่าวันนี้จะย้ายสิ่งของอะไรบ้าง ที่จะให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดค่ะ
คือความเป็นไปแห่งสายน้ำ คือความเป็นมาแห่งชีวิต บางครั้งต้องกันเอาไว้ บางครั้งต้องปล่อยให้มันไหล นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแรง นี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้ายน้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บท
ค่ะตอนนี้ทีมงานอาภูนไทยแล้วก็ทีมงานโรงปุ๋ยนะคะ ก็ได้มาช่วยกันเคลื่อนย้าย ข้าวของขึ้นชั้นลอยบริเวณอาสนะนะคะ ระวังโดนฟลุกนะ โอ้โห อันนี้ทีมงานฟลุกแล้วก็ลงปุ๋ยก็ได้มาช่วยกันค่ะ ดูจากปริมาณน้ำนะคะ อยู่ที่เกือบถึงคอแล้วค่ะ ก็บางอย่าง ก็ขึ้นชั้นลอย เอามือไทยเอายางขึ้นทางเทิงอ่ะ โต๊ะเลคเชอร์บ่
เลคเชอร์ที่มันเป็น
เบาะหุ้ม
ใช่ที่มันหน้ามันเป็นไม้ที่มันโดนน้ำมันพอง
อ๋อของสิกขมาศ
ครับ มันมีทั้งส่วนที่เป็นอะไรนะ ตัวเป็นอะไร
อ๋อนั่นนะคะก็คือเป็นโต๊ะ เก้าอี้ของสิกขมาศนะคะ
มาแห่ง
ที่ถ้าแช่น้ำก็จะเสียหาย
บางครั้งต้องกันเอาไว้ บางครั้งต้องปล่อยให้มันไหล นี่ และสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแด
วันนี้นะคะก็ถือว่ามาย้ายของที่อาสนะต้องเรียกว่าแช่น้ำกันทุกคนเลยค่ะเพราะว่าข้าวของก็จมน้ำกันหมดนะคะผู้ที่จะย้ายของจากด้านล่างก็คงไม่มีแล้วค่ะเพียงแต่ว่าต้องมาผูกข้าวของโดยเฉพาะเก้าอี้ภายในศาลา
น นี่แหละสาย
ก็ต้องเอามาผูกไว้นะคะผูกไว้รวมกันเพื่อที่จะไม่ให้ลอยออกไปข้างนอกเพราะว่าถ้าจะเอาขึ้นข้างบนอะไรก็อย่างน้อยข้างบนก็ไม่มีที่ให้สิ่งของอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็จะเป็นศูนย์พักพิงทั้งชั้น2แล้วก็ชั้น3ทุกอย่างก็เลยต้องมาผูกรวมกันเพื่อไม่ให้ลอยออกไปข้างนอกโดยเฉพาะข้าวของเหล่านี้ก็คือบริเวณจัดเวทีแล้วก็ที่นั่งฟังธรรมในศาลาค่ะ
เลี้ยวใจ
ก็ต้อง เอาใจช่วยชาวราชธานีอโศกนะคะว่า สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวันน้ำมีระดับน้ำที่สูงขึ้นทุกวันพวกเราจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วก็บทเรียนเหล่านี้นะคะเราก็จะนำไปสู่การปรับปรุงเพื่อที่จะรับน้ำในปีต่อๆไปได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อย่าคิดว่าตนยิ่งใหญ่ ฝากจดจำไว้ มนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่ง อย่าคิดว่าตนยิ่งใหญ่ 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 อย่าคิดว่าตนยิ่งใหญ่